จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำปลาดุกฟูผัดพริกขิงค่ะ เคยเป็นกันไหม เคยกินตามร้านข้าวแกงนะทำไมฟูทำไมกรอบ เคยสงสัยกันไหมคะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวการจะมาบอกวิธีการผัดค่ะ ผัดยังไงให้ปลาดุกนะคะ มีความฟูกรอบนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำกินเองแน่นอนเลยค่ะ จะเป็นปลาดุกที่ 100% ไม่มีการผสมมาเลยค่ะ ของการก็จะมีนะคะวัตถุดิบค่ะ ปลาดุกย่างนะคะของร้านป้าหมวยค่ะ นี่เลย เป็นปลาดุกย่างนะคะ ตัวไม่ใหญ่มาก การซื้อมาเลยค่ะ 4 ตัวค่ะ <laughs> แบบนี้เลยค่ะพริกแกงแดงค่ะตะไคร้ซอย 2 ต้นค่ะ ข่า 1 แง่งประมาณหัวนิ้วโป้งมือกันเนี่ยใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะซอยแล้วตำให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ พริกเขียวแดงซอยพริกเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เขียวแดงซอย เพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ใส่แล้วเขาจะมีสีสันที่สวยงามชวนกินค่ะ นี่เลยแล้วก็การจะเพิ่มกลิ่นหอมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือใบมะกรูดทอดกรอบค่ะ ใบมะกรูดฉีกแล้วทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทอดยังไงไม่ให้น้ำมันกระเด็นกระพทุปะทะ <laughs> มาค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ การก็จะแกะเอาแต่เนื้อปลาดุกนะคะ นี่ เอาหมดหางเหิงเอาหมดยกเว้นก้างอย่างเดียว หัวไม่เอานะคะ หัว <laughs> หัวกระหางไม่เอาค่ะนี่นะคะ การก็แกะแยกเนื้อปลาออกได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวการจะเอาปลานะคะ ไปสับให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวการจะเอาปลาดุกมาสับนะคะ สับให้ละเอียดเลยค่ะ ให้ละเอียดยิบเลย นึกถึงอะไรรู้ป่ะ นึกถึงลาบปลาดุก <laughs> เออจริง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะทำกินเองค่ะ ก็ยังจะมีความเป็นชิ้นๆอยู่นะคะ ให้ได้เนื้อสัมผัสค่ะ นี่แหละค่ะ 4 ตัวน้อยๆของการนะคะ ก็โอ้โห ได้ถ้วยเบอเริ่มเบอร์เทิมเหมือนกันนะคะ นี่เลย ได้จานใหญ่ๆกันไปเลยค่ะโอเคค่ะ นี่ความละเอียดก็จะประมาณนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้าค่ะ เราจะมาทำการทอดกันนะคะ โดยการจะทอดใบมะกรูดก่อนค่ะ นี่นะคะ น้ำมันยังไม่ต้องร้อนค่ะ เพื่อนใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เพื่อนล้างแล้วก็ซับให้แห้งเลยนะคะใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ ปล่อยให้เขาค่อยๆร้อนซึมขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ป้องกันการกระเด็นได้นะ การเคยทอดแล้วอ่ะ ไม่รู้ไง ไม่รู้วิธีทอด พอใส่ลงไปปั๊บ โป้ง จุดพลุเลยค่ะ หลบไม่ทัน หาที่หลบไม่เจอ ค่ะ ทอดให้เขากรอบๆนะคะ แล้วก็อย่านานอย่าเพลินนะคะ เขาจะค้ำง่ายนะคะ สีก็จะไม่สวย ประมาณนี้ค่ะ พอกรอบๆ สีเขาเริ่มเปลี่ยนนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ทอดแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะคะ ไม่กระเด้งกระโดดนะคะ พักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่ะ จะเอาปลาดุกนะคะ ที่สับไว้อะค่ะ ลงมาทอดค่ะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เขาจะปุ๊ปะปุ๊ปะ <laughs> คนค่ะ ใช้วิธีการคนเรื่อยๆนะคะ บางคนเขาก็จะแกะเอาแต่เนื้อนะ หนังเขาไม่ใช้ เสียดายค่ะ การก็จะเอาหมดเลย <laughs> เหลืองฟูกรอบประมาณนี้นะคะ เพื่อนตักขึ้นเลยค่ะ นี่ก็จะได้ปลาดุกฟูแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เพื่อนเทน้ำมันออกนะ การจะเหลือน้ำมันไว้ นี่ค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ ในขั้นตอนการผัดไฟอ่อนค่ะ แกงลงไปผัดค่ะ พริกแกงที่การใช้วันนี้นะคะ เป็นพริกแกงแดงประมาณ2ช้อนนะคะ ตามด้วยตะไคร้กับข่านะคะ ตามละเอียดค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เติมน้ำค่ะ นิดหน่อยพอนะคะ พอให้ละลายพริกแกงได้ พอเราเพิ่มตะไคร้นะคะ กับข่าเข้าไปค่ะ เนี่ยตอนนี้ผัดพริกแกงนะคะ จะแบบว่ากลิ่นนี่หอมมากเลยนะคะ ผัดให้พริกแกงนะคะ มีความแห้ง แล้วก็มีความเงาเงาขึ้นมานะคะ การจะทำการปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ช้อนครึ่งนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาประมาณ2ช้อนอะ ปรับแต่งรสชาตินะคะ ให้แบบมีออกแบบหวานๆเค็มๆนะคะ ถ้าดูว่าแค้นไปก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ แบบนี้ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามความชอบเลยนะคะ อ้าว การรสชาตินะคะ พอแล้วค่ะ มีหวานแล้วก็มีเค็มนะคะ นี่พริกแกงได้ในลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวกันจะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเทคนิคการผัดนะคะ ให้ปลาดุกนะคะ เขายังคงความกรอบความฟูนะคะ อ้าว นี่เลย หลายๆคนอ่ะ คงสงสัยการนะ เมื่อก่อนก็เคยเป็นการเอาลงมาผัดเลยอ่ะ การว่าทำไมถึงเขาถึงไม่กรอบ ทำไมเขาถึงมีความนิ่มอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยผัดพริกแกงได้ที่อย่างนี้ปุ๊บ ให้เมื่อปิดแก๊สเลยค่ะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ สักประมาณ5นาทีค่ะ นี่เลย ทิ้งพริกแกงไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ปลาดุกฟูนะคะ ที่การทอดไว้ค่ะ เอามาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เขาก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีความกรอบ นี่ฟูมาก กรอบมาก เห็นไหม กรอบเลยค่ะ เป็นปลาดุกฟูแบบเพียวๆเลยนะคะ เน้นๆเลยค่ะ นี่นะคะ การพักจนพริกแกงเย็นแล้วนะคะ เสร็จแล้วการก็จะเอาปลาดุกฟูค่ะ นี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำการคลุกเคล้าค่ะ ทีนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการทำให้ผัดพริกขิงปลาดุกฟูออกมาแล้วนะคะ เขายังจะคงความกรอบนะ นี่การก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมผัดออกมาทีไรแล้วทำไมมันนิ่ม <laughs> มันทำไมมันไม่กรอบเหมือนที่ไปนั่งกิน นี่นะคะ คั่วไปเลยค่ะ เพราะว่าพริกแกงเราก็ผัดจนสุกแล้วอะเนาะ แล้วก็ปลาดุกอะค่ะ เขาก็มีความสุกแล้วอะค่ะ เนี่ย แค่เอามาคลุกๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็การก็จะใส่ ใบมะกรูดนะคะ ซอยที่เหลือค่ะ ลงไปค่ะ ส่วนพริกนี้เราก็สามารถกิน สดได้อยู่แล้วนะคะ ใส่ลงไป นี่เห็นไหม น่ากินแล้วไหมคะ เนี่ยค่ะ คลุกๆเคล้าๆอะค่ะ ให้พริกแกงนะคะ เขาเคลือบกับปลาดุกเลยค่ะ เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม ดังแก๊กแก๊กแก๊กเลย <laughs> นี่โรยใบมะกรูดนะคะ ทอดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็คลุกๆค่ะ หรือเพื่อนๆจะเอาไว้โรยหน้าก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่นะคะ ปลาดุกฟูผัดพริกขิงค่ะ รสชาติถูกปากถูกใจแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ยังจะมีความกรอบๆอยู่นะคะ ของปลาดุกฟูนะคะ นี่เลยค่ะ ทำกินเองได้ง่ายๆนะคะ หอมสมุนไพรค่ะ จัดหนักจัดเต็ม จัดเต็มสมุนไพรอีกแล้วค่ะ นี่เลย กินกับใบมะกรูดทอดกรอบแบบนี้นะคะ เทคนิคการทอดใบมะกรูดยังไงไม่ให้เหมือนจุดพลุนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำกันแบบบ้านๆนะคะ รสชาติถูกใจเน้นๆสมุนไพรไปเลยค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ